Lifestyle by somsa อันคลิปก่อนเมื่อกี้เสียดายงานเด้อค่ะ เสียดายงานนั่น คลิปเมื่อกี้แหม คลิปอันเฮ็ดงานน่ะ ไมค์ somsa บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง somsa สิได้เปลี่ยนอัน เปลี่ยนตามเพื่อนที่คอมเมนต์มาบอกอยู่ อันสิสั่งลาซาด้าอีกจักมื้อสองมื้อเด้อ เสียงยังสิชัด เป็นอีหยังอีกบุ อัน somsa เสียบแล้ว เสียบแล้วบัดนี้อันบ่มีเสียง เวลาสิอัปโหลดน่ะ บัดนี้ somsa เลยเสียดายอันงานที่สิบอกลูกค้า บอกแฟนคลับอะค่ะ ว่า somsa เข้าจั่งใด เบิ่งงานเอาเด้อค่ะ คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ที่อัปโหลดสักพักหนึ่งเนี่ย บัดนี้สิมาอันเว้าให้เป็นได้ยินนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหูฟัง แต่อยากคุยนำหมู่ว่าซั่นเถาะ อันพออัปโหลดแล้วเสียงหายเบิด โอ้ย เดี๋ยว somsa สิสั่งอยู่ อันเนี้ยค่ะ เห็นบ่เนี่ย นี่คือแบบเด้อค่ะ แบบเพิ่น เนี่ย ประกอบแล้วกะมาโค้งริมจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ตัดที่ด้าย เช็ควัดอีกเทื่อนึง รอบอันเช็คอีกเทื่อนึงว่าอันเฮาเฮ็ดได้ขนาดเขาบ่ อิหยังซี้นะ เนี่ย วัดความกว้าง วัดไหล่ วัดหยัง ถ้าสมมุติอันตัวนี้แม่นบ่ ที่ somsa เฮ็ดอันรูปอยู่หน้าปกน่ะ อันตัดช่วงนี้ สมมุติว่าไหล่ของลูกค้าอยู่ประมาณ 7 นิ้ว บัดนี้ถ้ามันเลยเตลิดมา 9 นิ้วก็ต้องมาเจียนออกเด้อค่ะ เจียนออกแล้วก็อันเนี้ย สมมุติว่าเฮาวัดแบบตัวเนี้ย วัดแบบเขาได้ 8 นิ้ว แต่อันนี้มา 10 นิ้วก็ต้องตัดออกค่ะ ออก 2 นิ้ว 2 นิ้วนำกัน คือว่าให้เผื่อตะเข็บ แล้วเวลาเฮาประกอบแล้ว ชายก็บ่ต้องไปเย็บขึ้นค่ะ เพราะว่าเฮามาตัดส่วนนี้แล้ว เห็นบ่ นั่นล่ะค่ะ ประกอบก็มันก็ได้หุ่นเลย บัดนี้อกอิหยังของเขา วัดที่เหลือคือตัดออกเบิดนะคะ เนี่ยคือการประกอบ แล้วก็ตะเข็บอิหยังของเขาเนี่ย สมมุติว่าพวกผ้ายืดเนาะ ตรงเนี่ยมันสิมีสองตะเข็บ ก็แล่นสองตะเข็บให้ลูกค้าล่ะค่ะ แล้วก็เช็คงานวัดตามแบบว่าได้เป๊ะบ่ เฮาจั่งส่ง อันนี้ก็เสื้อสีดำค่ะ เนี่ย ใหญ่เบิดค่ะ ใหญ่เบิด คือว่ามาเข้าไซส์ล่ะค่ะ คลิปอันบ่มีเสียงค่ะ ขอโทษอันเด้อที่ปล่อยออกไป เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยากให้อันแฟนคลับเพิ่นได้เบิ่งงานน่ะค่ะ งาน DIY ย่อส่วนน่ะค่ะ เวลาตัดแล้วประกอบเข้าแขนเข้าอกจั่งใดนะ อยากให้แฟนคลับเห็น เพราะว่ามันบ่มีเสียง ถ้าสมมุติรอไมค์มา เคสนี้เขาก็มาเอาไปแล้วจั่งซี้ Somsa ก็บ่ได้งานให้หมู่เบิ่งอะค่ะ ให้แฟนคลับเบิ่งอะน่ะ ถามว่า กลัวคลิปบ่มีคุณภาพบ่ ก็ให้เบิ่งงานเอาเด้อค่ะ เบิ่งงานเอา Somsa ก็เสียใจอยู่ อันที่เสียงเจ้าของหาย ไมค์เฮ็ดเส้น เขาเรียกว่าไมค์เฮ็ดเส้น เนี่ยล่ะค่ะ ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ งาน DIY ค่ะ ถ้าเข้าใจเสื้อยืดน่ะเข้าง่ายอะค่ะ เพราะว่าเราตัดช่วงนี้ของเขาได้แล้ว แล้วก็ตัดแขน แบบมาจากนิ้ว แล้วเราก็ตัด ตัดแล้วมันก็สิแบบขึ้นมาประกอบ แล้วชายตรงนี้บ่ต้องไปเย็บใหม่เลยค่ะ ก็ชายเขานั่นล่ะ นี่ล่ะค่ะ อันคลิปนี้สั้นๆ อยากจะมาบอกหมู่ว่าคิดฮอดค่ะ แล้วก็อันแฟนคลับค่ะ บ่มีเสียงเด้อ คลิปงานน่ะ คลิปที่แล้วนี่ค่ะ ก็อันนี้ก็สิรอสั่งอันนี้ใหม่เด้บัดนี้ ไมค์ใหม่เด้บัดนี้ ระยองบ่มีค่ะ ระยอง Somsa ไปแล้ว บ่แม่นไมค์ที่ Somsa ต้องการ Somsa เห็นแล้ว อันเบิ่งดู บัดสิเป็นก็เป็นมื้อนี้ โอ๊ย นั่นล่ะค่ะ ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ คลิปบ่มีเสียงเด้อ คลิปเมื่อกี้ คืออยากเห็นคอมเมนต์หยังก็ให้คอมเมนต์มาค่ะ อยากให้แฟนคลับเห็นงานค่ะ เรื่องของเรื่องบ่มีหยังก็เลยตามอะค่ะ เนี่ยค่ะ สองตะเข็บเด้อ เนี่ย นี่ล่ะ เย็บสองตะเข็บนำเขา เขาก็บ่ยากหรอกค่ะ ให้วัด วัดแล้วก็เผื่อตะเข็บ สมมุติว่าเขาเข้า 40 เฮาก็เหลืออยู่ประมาณ 41 ที่เหลือก็ไว้เป็นตะเข็บอะค่ะ ง่ายๆ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ Love you love my friend ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามและมาดูค่ะ